ดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม เราอยู่กันกับ map เพื่อนบ้านนะคะอู้ เรา ควรเล่นอันไหนดีคุณหมู ผมว่าควรเล่นอันนี้นะ อันกลางเลยคุณหมู นี่ครับทุกคน
อืมอืม เรายังไม่เคยเล่นเลย
นี่ครับคุณหมูเขาเป็นรูปมะเขือเทศไปแล้วครับ <laughs> คุณหมูเขากลายเป็นมะเขือเทศไปเมื่อวานแล้วครับ <laughs> เฮ้ยมาแล้วครับทุกคน
มาแล้ว
เราจะไม่บอกนะครับว่าใครเป็นเพื่อนบ้านใครเป็น คนธรรมดาเดี๋ยวรอลุ้นกันเองนะครับ
ยังไม่เคยเป็น ยังไม่เคยเล่นเลยครับ
เดี๋ยวทุกคนจะรู้เองนะครับว่าผมเป็นอะไร <laughs> เดี๋ยวรอดูนะครับทุกคน ไปเลยฮะโอ้คุยกันนานมากเลยครับทุกคน
เราก็เล่น
มาครับทุกคน คุณหมูอ่ะ ผมกลัวคุณหมู
ผมโหลดอยู่ครับ
<laughs> คุณหมู เอ้ยคุณหมูติดปากคุณหมูโดนนอนได้ไหม
ผมเป็นเพื่อนบ้านคุณแต่งตัวอะไรเนี่ย คุณเป็น
ผมแต่งตัวเป็นเด็กอ้วนครับ
ครับผม ยังไม่เคยเล่นเกมนี้เลย เราภารกิจเราคืออะไร
ก็ได้ก็ได้ <laughs> ผมจะบอกคุณหมูคนแรกเลยแล้วกัน ว่าผมเป็นเพื่อนบ้านแต่ผมก็เปลี่ยนตัวไม่ได้ใครก็ได้ช่วยด้วยกดเปลี่ยนตัวไม่ได้อาจจะฆ่าคนแต่กดไม่ได้ ใครก็ได้ช่วยด้วยทุกคนช่วยหน่อยอ่ะ มันทำไงอ่ะ คุณหมูดูให้หน่อยผมยังเป็นเด็กอ้วนอยู่ไหม
คุณอยู่ไหนล่ะครับ
ผมอยู่ตรงหน้าบ้านเลยครับผมเปลี่ยนไม่ได้จริงๆเนี่ยค่ะ
คุณ อยู่นี่
ผมยังเป็นเด็กอ้วนอยู่ไหมครับ
คุณอยู่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวผม ไปช่วยหากุญแจดีกว่าครับ
เราต้องหากุญแจครับ
ผมเป็นเพื่อนบ้านใจดีครับทุกคน คุณหมูมานี่แล้วมานี่แล้วคุณหมูมาทางนี้แล้วผมเป็นเพื่อนบ้านใจดี
เราต้องหากุญแจ
คุณหมูตามมานะเพื่อนบ้านใจดี เพื่อนบ้านใจดีจะช่วยทุกคนออกไป มาคุณหนูมาเลย ผมเป็นเพื่อนบ้านใจดี เพื่อนบ้านใจดี เฮ้ย บัตรคีย์การ์ด เฮ้ย คีย์การ์ดและหมายเลข1น่าจะใช่ก็แบบนี้นะเนี่ย เฮ้ย จริงด้วย โอ้ ต้องหาคีย์การ์ดดีกว่าเนี่ย นอกจากหากุญแจไม่พอยังต้องหาคีย์การ์ดเพิ่ม มาดูกันครับว่าคุณหมู จะออกไปได้ไหม เฮ้ย เจอคีย์การ์ดอีกแล้ว เจอบ่อยยังคีย์การ์ด ทุกคน ผมคิดว่าเราควรไป ทางที่มีเลข3กันนะ ไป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  ไปไปไป
ก็คือมันเล่นยังไงอ่ะคือเราต้องหลบหนีเพื่อนบ้านเหรอแล้วเพื่อนบ้านคือใครอ่ะ
ใช่ เพื่อนบ้านก็คือคนนี้ไง
คนไหนอ่ะ
<laughs> เพื่อนบ้านก็คือผมไง แต่ผมไม่ฆ่า ผมฆ่าไม่ได้ ผมเปลี่ยนร่างไม่เป็น
ฮะ
ผมเปลี่ยนร่างไม่เป็น ผมเลยไม่ฆ่า ผมเลยมาช่วยหานี่ไง
เรื่อง เรื่อง เรื่องอ๋อ
เดกิบิตี้ทอยเล็ต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันนั่งทำไง คีย์การ์ดหมายเลข3มันอยู่ไหนกันเนาะ โอ้ยช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ มากันต่อเลยครับ
อะไรวะ
มากันเลยครับ
ลืม
ไปกันเลยครับ
ยังไงอะ
วันนี้เราก็จะมี Mimic part 3ภาคสุดท้ายแล้วนะครับ กับ ดึงเพื่อนมรณะ part 3เลยครับ เมื่อวาน ดึงเพื่อนมรณะไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยใช่ไหมคะแค่มาดึงอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมนะคะ แต่วันนี้เราเล่นกันจริงๆเลยครับ จริงๆเลยครับ จริงๆเลยนะครับ จริงๆแบบไม่ตัดต่อเราจะเล่นแบบยังไงก็ต้องผ่านใช่ไหมครับพวกหนู คุณหมูครับ จริงใช่ไหมครับวันนี้เราจะเล่น ดึงเพื่อนมรณะ part 3 part จบ โลกหนึ่งแล้วนะครับ ใช่ไหมครับ คุณหมูพูดกับคนดูหน่อยครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ คุณหมู ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
คุณครับ ผมไขประตูยังไงครับ ผมไขไม่เป็นนะครับ
ผมก็หาประตูไปไหนไม่เจอเลยครับ
ผมได้กุญแจแล้วครับ แต่ผมไขไม่เป็นนะครับ
มันหายากมากครับ
ไขไม่เป็นครับ
<laughs> เดี๋ยวนะครับ ที่เมื่อกี้ผม เลย <laughs> เอ้ยปุ่มอะไรอะครับ ทำเปลี่ยนเป็นแล้วฮ่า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  แล้วผมสามารถสแกนดูด้วยได้ด้วยว่าใครอยู่ไหน คุณหนูอยู่ตรงนั้นเองสินะ เตอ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  เกือบโดนแล้วเฮ้ยมันหายากจัง ทำไมมันไฟยากจังนะ ตื้อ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 
ช่วยด้วย
คุณหมูเขาจูเก่งครับ
แล้วผมเคยเขียนเป็นโจ๊กมาก่อน
แต่เขาก็จู้ผมไม่รอดหรอกครับ งั้นผมจะจับเจ้าเด็กอ้วน โห คุณหมู ผมไม่ทำอะไรละ ทำเป็นแค่เด็กเอื้อนทำเป็นเด็กเอื้อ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 น ไม่ค่อยอยากเป็นเพื่อนบ้านเลย คว้าเพื่อนได้แล้วคว้าออกมาคว้าคว้าคว้านายโดนคว้าแล้ว เด็กอ้วนนายโดนคว้าเด็กอ้วนนายจะหนีไปไหน เด็กอ้วน เออ เออเออเออโอ้ทางขึ้นก็ลำบากมากๆ คุณหมูถึงทางตันแล้ว คุณหมูโดนแล้วคุณหมูโดนแล้ว คุณหมูโดนแล้ว
อ๋อ ทำตั้งนาน
เอ๊ะ ขอเด็กอ้วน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 มาแล้ว ขอเด็กอ้วนมาแล้วขอเด็กอ้วนมาแล้ว ขอเด็กผู้หญิงไว้คนขอได้แล้ว
พี่ประจำแชมป์นี้ไหม
เอ้ยหายไปไหนเนี่ย มันแบบเล่นยากมากเลยครับทุกคน คือเป็นแบบนี้มันแย่มากอะครับ ไม่อยากเป็นเพื่อนบ้านเลยอะครับเพื่อนบ้านมันเล่นยาก หนึ่งจะจับคนอื่นสะใจก็เหอะ <laughs> เพื่อนบ้านมันเล่นยากจริงๆนะเนี่ย ทุกคน วันนี้เราก็จะ
งั้นตอนนี้ผมขอ
มัน
ไปก่อนนะครับผมต้องอีทอีทแล้วครับ
อีทอีทเหรอครับจริงๆอะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมมาเล่นใหม่นะครับ
โอเคครับคุณหมู คุณหมูเขาไปกินข้าวแล้วครับทุกคน
บ๊ายบาย
<laughs> คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับทำว่าวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย